สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็พามาเฮ็ดกะเพราเนื้อนะครับ ตอนแรกก็เอาพริกกับกระเทียมผัดในน้ำมันนะครับผม ผัดไปผัดไปนะครับ แล้วก็เอาเนื้อลงนะครับ เนื้อลง แล้วก็โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันนะครับ เฮ็ดไปเฮ็ดไปอยู่หั่นล่ะครับ นี่เป็นไดครับ เคาะกระทะพร้อม ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ ให้มันเข้ากัน แล้วก็มาปรุงนะครับ บัดนี้ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ นี่บ่พอใจใส่ไปอีก นี่ใส่ผงนัวนะครับ ผงปรุงรส ผงนัวครับผม แล้วก็หยอดซอสจักหน่อยครับผม น้ำตาลโรยนิดนึง แล้วก็โคเล่นะครับบัดนี้ โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันครับผม ไปเรื่อยๆ นะครับ ให้มันเข้ากัน ให้มันสุกเข้ากันพู้นล่ะครับ ขั้นตอนต่อไป นี่ปรับกล้องจักหน่อยครับผม มันบ่ไกลพอ แล้วมาโคเล่ต่อครับ <laughs> ครับ จางนิดหน่อยใส่น้ำปลาเข้าไปอีกครับผม ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ ผัดไปให้เนื้อเขาสุกนะครับ เคาะเคาะกระทะ เป้งปังเป้งปังนิดนึงครับผม มันเป็นวิธีของเชฟสัตวบาลพาซิมครับผม จากให้มันเข้ากันแล้วตักขึ้นมาซิมครับ จางนิดหน่อยก็เติมน้ำปลาลงไปอีก โอ้ เติมดูแท้เนาะน้ำปลานี่เนาะ สงสัยมักเค็มครับผม ทีนี้ก็เบาแก๊สลง ซิมอีก ได้รสชาติไป บ่ทันได้พอใจนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปอีกครับ มันหวานบ่พอครับผม ก็โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันครับผม แล้วใส่ใบกะเพราครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้ สงสัยได้กินแท้ครับ โคเล่โคเล่ผัดผัดให้มันเข้ากันนะครับ นี่เป็นไงครับหน้าตา เป็นกะเพราเนื้อแบบแห้งนะครับ เราบ่ต้องใส่น้ำครับผม นี่ หน้าตาดูดี ปิดแก๊ส ชิมอีกเทื่อหนึ่งครับผม เพื่อความมั่นใจในรสชาติ <laughs> ชิมดูเด้นี่ พร้อมเสิร์ฟครับผม บาดนี้จัดจาน